ที่ททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะ ชูเสน่ห์ชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บางใบไม้ เปิดตัวกิจกรรมรักร้อยปีที่คลองร้อยสายต้อนรับเดือนแห่งความรักค่ะ ที่ตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้ตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนางสาวมันธนาภูธนารักษ์ผู้อำนวยการททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานี และกำนันจรัญญาศิระกำนันตำบลบางใบไม้ ร่วมแถลงข่าวรอบสื่อมวลชน Media Fam Trip เพื่อเปิดตัวกิจกรรมประชาสัมพันธ์ เส้นทางท่องเที่ยวเสน่ห์ชุมชนบางใบไม้ ร่วมกับชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บางใบไม้ ผ่านการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ภายใต้ชื่อรักร้อยปีที่คลองร้อยสาย เพื่อสร้างการรับรู้ และชูเสน่ห์วิถีชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บางใบไม้ โดยนำเสนอสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชน ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน เป็นการรังสรรค์สินค้าและพัฒนาต่อยอด เพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยว กระจายรายได้ชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ โดยมีส่วนราชการภาคเอกชน รวมถึงสื่อมวลชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี และสื่อมวลชนจากจังหวัดสงขลาเข้าร่วมค่ะ
ทางด้านผู้อำนวยการททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า กิจกรรมรักร้อยปีที่คลองร้อยสาย เป็นกิจกรรมที่คาดว่าจะสามารถกระตุ้นความถี่ในการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ และต่อยอดการสร้างสรรค์อัตลักษณ์ชุมชนด้วยต้นจาก เป็นพืชท้องถิ่นที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ประโยชน์ ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อชูความเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายครับ
สายเนี่ยเรา รังสรรค์กิจกรรมนี้ขึ้นมาเป็นพิเศษในเดือนแห่งความรักนะคะก็อยากให้นักท่องเที่ยวแล้วก็พี่น้องประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองด้วยนะคะได้มีความสุขได้ดื่มด่ำกับวิถีชีวิตวิถีธรรมชาติ แล้วก็ได้ใช้โอกาสของเดือนแห่งความรักนะคะได้มาถ่ายรูปเช็คอินนะคะสำหรับคู่รักที่จดทะเบียนสมรสณอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเราก็ได้ร่วมกับอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยส่งต่อคู่รักนะคะที่จดทะเบียนเนี่ยมาถ่ายรูปเช็คอินนะคะเหมือนเป็นพรีเวดดิ้งนะคะหรือว่าได้มาเก็บบรรยากาศธรรมชาตินะคะเสริมความรักให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับเส้นทางท่องเที่ยวรักร้อยปีที่คลองร้อยสาย มีแวะจุดสำคัญทั้งสิ้น 5 จุดครับ เริ่มจากจุดแรกเพลินใจกับอุโมงค์ต้นจากสองฝั่งคลอง ที่โน้มใบเข้าหากันด้วยความรักความผูกพันจากใจถึงใจเป็นรูปหัวใจครับ จุดที่ 2 บรรยากาศยามเย็นที่มองเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่เกาะลำพู ดูเรียบง่ายด้วยสายสัมพันธ์ Sunset and สองเรา จุดที่ 3 คลองนับร้อยหิ่งห้อยนับล้าน คลองนับร้อยหิ่งห้อยนับล้านครับ ตระการตาตื่นใจดุจแสงไฟในคืนคริสต์มาส
ก็ถือว่าไม่ควรพลาดกับกิจกรรมชมหิ่งห้อยให้รักเราเรืองรองที่คลองร้อยสายค่ะ ซึ่งการชมหิ่งห้อยนะคะ ต้องไปสัมผัสความสวยงามด้วยตาของตัวเองค่ะ ส่วนจุดที่ 4 นะคะ ที่แสงไฟหลากสี ณสะพานข้ามแม่น้ำตาปี เงาสะท้อนด้วยสีสันสู่สายน้ำที่ไหลรินกับสะพานรักสีตาปีค่ะ และจุดที่ 5 นะคะที่ชนบทในตัวเมืองที่เรียบง่ายแห่งคลองร้อยสาย ชมนกตกปู ดูลิงหิ่งห้อยร้อยคลอง ล่องบางรักสุดบางใบไม้ค่ะ ทั้งนี้นะคะการล่องเรือก็มีค่าบริการคนละ 100 บาท และหากจำนวนไม่ถึง 5 คนนะคะ จะคิดค่าบริการแบบเหมาลำราคา 500 บาทเท่านั้นค่ะ